การลดน้ำหนักการควบคุมอาหารด้วยวิธีการกินคีโตหรือการลดปริมาณแป้งให้อยู่ในระดับ ยี่สิบถึงห้าสิบ กรัมต่อวันนะครับสามารถที่จะทำควบคู่กับการออกกำลังกายแล้วดีหรือไม่นะครับวันนี้เรามาตอบด้วยคำถามนี้กันนะครับ ผมมักจะได้ยินคำถามและก็คำตอบบ่อยๆเวลาคนไข้เข้ามาปรึกษาเรื่องของการลดน้ำหนักการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและการควบคุมระดับไขมันนะครับว่าคุณหมอที่ผ่านๆมาท่านจะแนะนำให้ออกกำลังกายหรือว่าตั้งคำถามกับคนไข้ว่าคนไข้ออกกำลังกายบ้างหรือเปล่านะครับแต่เราก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าบางครั้งการออกกำลังกายแก้ปัญหาทุกโรคไม่ได้นะครับถ้าต้นเหตุของปัญหาเกิดจากการบริโภคที่ไม่ถูกต้องการออกกำลังกายก็จะเป็นเพียงแก้การแก้ปัญหา ที่เกาไม่ถูกที่คันถึงแม้จะลดน้ำหนักได้แต่เมื่อในระยะยาวคุณออกกำลังกายต่อเนื่องไม่ได้นะครับแล้วพฤติกรรมการกินเหมือนเดิมยังไงก็ต้องกลับมามีปัญหาไม่ว่าจะอ้วนขึ้นนะครับปัญหาผลเลือดผิดปกติมากขึ้นสาเหตุที่ผมถามเรื่องคำถามนี้นะครับเพราะว่าในช่วงที่ผมทำคีโตด้วยตัวเองตอนสมัยแรกๆที่คีโตเข้ามาเลยเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย เราทำอย่างเข้มงวดมากนะครับเราก็จำกัดปริมาณคาร์โบไฮเดรตให้อยู่ในเฉพาะ เช่นฝรั่งครึ่งลูกหรือในข้าววันละไม่เกินสามทัพพีเพราะว่าอยู่ในกำหนดของคาร์โบไฮเดรตห้าสิบกรัมพอดีนะครับทีนี้พอเรามาเริ่มออกกำลังกายนะครับผมเริ่ม เข้ากิจกรรมออกกำลังกายโดยการไปวิ่งตามงานต่างๆวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับก็เริ่มที่จะวิ่งคล้ายๆกับสามงานต่อต่อเดือนก็คือเรียกว่าเกือบจะทุกสัปดาห์นะครับ เราก็เริ่มสังเกตว่า เวลาที่เราทำคีโตไปแล้วเนี่ยวันที่ออกกำลังกายเนี่ยสายสายวิ่งสายออกกำลังกายก็จะบอกว่าจะต้องมีคำที่เราเรียกว่า load carb ก็คือวิ่งวันเสาร์วันศุกร์ต้องเริ่มทานอาหารปกติสปาเกตตี้ก๋วยเตี๋ยวขนมปังอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ในส่วนตัวของผมเราก็เลยเริ่มทดลองในการที่จะ continue การกินคีโตไปเพราะหลายๆคนบอกว่า ถ้าควบคุมอาหารด้วยคีโตแล้ว กินปกติเข้าออกบ่อยๆจะคีโตแตกหรือว่าจะทำให้ควบคุมยากนะครับผมก็เลยเริ่มเริ่มทดลองเราก็พบว่าส่วนตัวแล้วเนี่ย เวลาที่เราลดน้ำหนักและออกกำลังกายเนี่ย เวลาคุณทำควบคู่กันนะครับน้ำหนักจะลงช้ากว่าอันนี้คือข้อสังเกตแรกนะครับข้อสังเกตที่สองก็คือว่า ถ้าคุณทำคีโตแล้วคุณไปวิ่งอย่างผมวิ่งฮาล์ฟมาราธอนยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับเราจะพบเลยว่า เราจะ performance ในการวิ่งไม่ค่อยดีนะครับวิ่งไม่ค่อยแรงนะครับทีนี้ถามว่าคนทั่วไปมีความรู้สึกอย่างไรเราก็ได้ถามไปในทาง YouTube นะครับถามว่า ในสไลด์นี้นะครับสำหรับคนที่วิ่งเป็นประจำและทำคีโตหรือว่า Carnivorous Diet ท่านรู้สึกอย่างไรกับ การทำคีโตก่อนออกกำลังกายนะครับคนจำนวน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกเลยนะครับว่าถ้าคุณคุณทานคีโตเนี่ย หรือ ซี ดี เนี่ยเวลาออกกำลังกายแบบวิ่งแบบสิบกิโลนะครับจะ ทำให้ประสิทธิภาพการออกกำลังกายลดลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในคน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้าบอกว่าวิ่งไม่ทนไม่อึดอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียกง่ายๆนะครับว่าในคน ที่ทำคีโตแล้วไปออกกำลังกายเนี่ยคนเหล่านั้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าประสิทธิภาพการออกกำลังกายอาจจะวิ่งไม่ทนหรือว่าวิ่งได้ไม่ไกลหรืออาจจะเหนื่อยเร็วนะครับในขณะเดียวกันคนจำนวน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองคือนิดเดียวนะครับบอกว่าไม่แตกต่างและก็อีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าดีขึ้นหรืออดอึดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ตัวเลขนี้น่าสนใจยังไงครับเราต้องยอมรับว่าคำถามที่ผมถามไปมันเป็นความกว้างมากนะครับมีความเป็นไปได้สองทางคือคนคนนั้นทำถูกต้องตามหลักคีโตและออกกำลังกายถูกต้องก็ปรากฏว่า performance แย่ลงนะครับกับอีกวิธีการหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่า กลางๆไม่แตกต่างเป็นไปได้ว่าเขา ทำคีโตจริงแต่ว่าเขาออกกำลังกายในปริมาณที่เหมาะสมอย่างถูกวิธีนะครับสาเหตุที่ต้องตอบแบบนี้เพราะว่าเวลาคนที่เพิ่งเคยลงสนามวิ่งนะครับจะรู้ว่าส่วนใหญ่คนที่วิ่งไม่เป็นเขาจะวิ่งวิ่งแบบท่วงท่าที่ไม่ถูกต้องแล้วเหมือนจะออกแรงเยอะนะครับเพราะหลักการของการวิ่งในระยะไกลเนี่ยเราจะวิ่งในระยะที่เพียงพอไม่เหนื่อยเกินไปไม่เร็วเกินไปและควบคุมจังหวะให้ดีเพื่อไม่ให้ร่างกายสูญเสียพลังงานมากเกินไปนะครับทีนี้เรามาดูกันครับว่าทำไม เวลาทำคีโตเนี่ยการออกกำลังกายในคน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงไม่สอดคล้องกันนะครับโดยตัวอย่างในอย่างผมเองนะครับ เราพบว่าเวลาเราทำคีโตเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าร่างกายจะระงับการทำงานของอินซูลินเพราะว่าระดับน้ำตาลในเลือดตกลงถ้าอินซูลินยังทำงานเท่าเดิมนะครับน้ำตาลกลูโคสที่มีน้อยอยู่แล้วจะดูดซึมเข้าเซลล์แล้วทำให้เกิดน้ำตาลในเลือดต่ำแล้วก็หน้ามืดเสียชีวิตนะครับ ดังนั้นเวลาคุณทำคีโตเนี่ยโดยสรีระร่างกายพยาธิสภาพร่างกายเนี่ยร่างกายจะ ลดปริมาณการหลั่งของอินซูลินซึ่งตอบสนองต่อปริมาณกลูโคสที่ลดลง ไม่ได้บอกว่าอินซูลินต้องต่ำแล้วดีแต่เป็นการตอบสนองปกติของร่างกายนะฮะหลายๆคนเข้าใจเรื่องนี้ผิดแต่ในการออกกำลังกายเนี่ยจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการหลั่งของอินซูลินและประสิทธิภาพการทำงานของอินซูลินนะครับดังนั้น เมื่ออินซูลินน้อยแต่ประสิทธิภาพทำงานดีขึ้นก็จะเกิดผลทำให้ระดับน้ำตาลเนี่ยเข้าสู่เซลล์นะครับเพราะฉะนั้นในคนที่กินแป้งน้อยและออกกำลังกายร่วมด้วยเนี่ยปริมาณน้ำตาลที่อยู่ในกระแสเลือดเนี่ยจะน้อยลงแล้วทำให้ performance ในการ ใช้พลังงานของกล้ามเนื้อที่จะต้องเผาผลาญเค้นออกมาเป็นพลังงานเนี่ยมันลดลงนะครับเพราะว่ากลูโคสไม่มีสร้างมาเป็นพลังงานไกลโคเจนที่เก็บสะสมอยู่ในกล้ามเนื้ออยู่ในตับนะครับก็ไม่เพียงพอที่จะมาสร้างเป็นพลังงานนะครับ ผลในระยะยาวของคนที่ออกกำลังกายอย่างหนักแล้วก็ควบคุมด้วยคีโตก็คือว่าน้ำหนักจะลงได้ช้ากว่านะครับแล้วร่างกายจะทดแทนด้วยการสลายกล้ามเนื้อออกมาเป็นพลังงานดังนั้นเนี่ยหลายๆคนที่ออกกำลังกายและคุมคีโตด้วยเนี่ยก็จะสังเกตว่าในบางคนที่กล้ามเนื้อสลายกล้ามเนื้อหายไปนะครับนี่ก็เป็นความเสี่ยงที่ต้องระมัดระวังนะครับทีนี้งานวิจัยนี้น่าสนใจนะครับว่าเป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร The Journal of Sport Medicine และ Fitness Physical Fitness ตีพิมพ์ สองพันสิบแปด เขาเอาคนที่เป็นอาสาสมัครประมาณ สิบหก คนนะครับแล้วก็แบ่งครึ่งนะครับให้กลุ่มหนึ่งเนี่ยทานคีโตนะครับ โดย definition คำอาจจำกัดความการทานคีโตเขาคือทานปริมาณคาร์โบไฮเดรต ไม่ได้สูงนะครับ ทานคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ ยี่สิบถึงห้าสิบ กรัม โดยเน้นคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ผลไม้ และก็พวก whole grain หรือว่าพวกขนมปังนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันสะท้อนว่าในสังคมโลกนี้เนี่ยการทำคีโตไม่ใช่การงดแป้ง ไม่ใช่การจำกัดแป้งให้เหลือศูนย์ ในกรณีนี้เนี่ยก็แบ่งกลุ่มคนเป็น สอง กลุ่ม คือกลุ่มแรกก็ทานคีโตอยู่ สี่ วันนะครับ หลังจากนั้นให้เริ่มขี่จักรยาน โดยพอทำคีโตเสร็จปุ๊บ วันที่ขี่จักรยานก็ให้ปั่นอย่างแรงเลยนะครับ ดูว่าเขาสามารถปั่นได้เร็วหรือได้พลังงานเท่าไหร่ แล้วก็หลังจากนั้นให้เขาพักไปสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ให้คนคนเดียวกันนั้นเนี่ยกลับมากินอาหารที่มีแป้งเยอะนะครับ ก็คือเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวกินขนมปังคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ กลับมากินกลับมากินแบบว่าบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ในบางคนก็อาจจะเอากลุ่มกินคาร์โบไฮเดรตมามาก่อนก็ได้ วิธีการแบบนี้เขาเรียกว่า cross over design ซึ่งเราชอบใช้มากในงานวิจัยที่เราทำงานนะครับ โดยเฉพาะในงานวิจัยที่ต้องการเปรียบเทียบปฏิกิริยาในคนคนนั้นนะครับ ก็ผลสรุปก็อย่างนี้นะครับ ชัดเจนนะครับว่าคนที่กินคีโตก่อนออกกำลังกายอย่างหนัก เช่นขี่จักรยานเร็วขี่ไกลนะครับ ยกตัวอย่างนักกีฬาที่ว่ายน้ำแข่งขัน นักกีฬาที่ต้องวิ่งฮาล์ฟมาราธอนนะครับมินิมาราธอน สิบถึงยี่สิบเอ็ด กิโล หรือแม้กระทั่งวิ่งระยะไกล คือไม่ได้พูดถึงคนที่วิ่งแค่เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะในสวนหนึ่ง หนึ่งกิโลสองกิโลนะครับ เราพูดถึงคนที่วิ่งเป็นประจำออกกำลังกายเป็นประจำ เราพบได้ว่าการออกกำลังกายของเขาถดถอยลงนะครับ เขาถ้าจะวิ่งก็คือวิ่งไม่ได้ไกล หรือวิ่งแล้วก็เหนื่อยเร็ว หรือแม้กระทั่งหัวใจก็ทำงานหนักมากขึ้นนะครับ เพราะอันนี้เนี่ยอธิบายได้จากการที่ว่าร่างกายจำเป็นต้องใช้สารไกลโคเจนนะครับในการที่จะผลิตออกมาเป็นพลังงาน แล้วพอเราทานคีโตเข้าไปปุ๊บนะครับ พลังงานสำรองนี่หายไป แล้วร่างกายก็เผาผลาญพลังงานออกมาเป็นคีโตนเป็นพลังงานได้ไม่สมบูรณ์มากนักนะครับ อันนี้ก็เป็น paper ที่น่าสนใจที่จะบอกพวกเราทุกคนนะครับว่าเวลาที่คุณทำคีโตไปแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณจะต้องออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงหัวใจแข็งแรงเนี่ยการทำคีโตไม่ใช่กฎข้อบังคับที่คุณจะต้องทำอย่างเข้มงวด ถ้าเกิดคุณยังออกกำลังกายอยู่ บางทีคีโตเนี่ยเป็นกิจกรรมชั่วครั้งชั่วคราวที่ช่วยให้คุณสามารถควบคุมน้ำตาลในเลือด แล้วควบคุมน้ำหนักได้ แล้ววันเสาร์อาทิตย์คุณก็กินปกติแล้วก็ไปออกกำลังกาย แบบนี้ก็ชีวิตก็จะ happy ending มากๆนะครับขัดกับความคิดหลายๆคนที่พยายามที่จะตึงเกินไป หรือบางคนก็ทำหย่อนเกินไปแล้วก็บอกว่าไม่ได้ผลก็มีนะครับ ทีนี้อีกงานหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าคำถามที่ตามมาก็คือว่าถ้าคุณทำคีโตแล้วคุณก็กลับมากินปกติ หลายๆคนเชื่อว่าเชื่อว่าการเข้าคีโตจะยากขึ้น แล้วจะทำให้เกิด keto adapt ที่ยาก แล้วสุดท้ายลดน้ำหนักไม่ได้นะครับ งานวิจัยนี้ตีพิมพ์ในวารสารชื่อ Nature Review ในปี สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นงานวิจัยที่ดีมากนะครับ เพราะทำวิจัย โดยละเอียดแล้ว คิดว่าผู้เขียนน่าจะใช้เวลาหลายปีในการที่จะเขียนงานวิจัยนี้ เขาตั้งคำถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าคุณทำคีโตบ้าง แล้วสวิชไปกลับไปกินปกติ คือหมายความว่าคุณทำคีโต หรือคุณทำ ไอ เอฟ fasting แล้ววันสองวันกลับมากินปกติ คล้ายๆอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ากระบวนการคีโตกับ fasting เนี่ยมี mechanism ที่ทำให้เกิดคีโตนแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง หรือหมายความง่ายๆก็คือว่า fasting เป็นบิดาของคีโตก็ว่าได้เป็นแบบนั้นนะครับ เราพบว่าในช่วงที่ทำคีโตเนี่ยกระบวนการเผาผลาญก็จะเปลี่ยนจาก G to K switch นะครับที่เรียกว่า glucose to ketone switch ซึ่ง งานวิจัยในสัตว์ทดลองพบว่ากระบวนการดังกล่าวเหล่านั้นเนี่ยทำให้เกิดกระบวนการที่เราเรียกว่าเซลล์เก็บกินกันเองหรือว่า autophagy ซึ่งสมัยตอนที่อยู่อเมริกาผมก็ทำเรื่องเหล่านี้นะครับแล้วก็ลดอินซูลินเนื่องจากร่างกายต้องตอบสนองต่อปริมาณกลูโคสที่ต่ำลงแล้วก็ร่างกายก็กินน้อยลงเลปตินก็จะเป็นตัวหนึ่งที่พูดถึงสารความอิ่มในร่างกายนะครับนะครับแล้วก็ไซโตไคน์ต่างๆเอนไซม์ต่างๆลดลง protein synthesis ก็ลดลงนะครับเซลล์ก็จะเรียกว่ามัน ทนทานต่อภาวะเค้นภาวะเครียดเหมือนคล้ายๆกับเด็กที่ติดถ้ำน้องๆติดถ้ำหลายๆคนในหลายๆวันนะครับว่าร่างกายเขาทนทานไม่เสียชีวิตนะครับปัจจุบันเขาก็แข็งแรงนะครับแต่พอเขากลับมากินปกติพักผ่อนหรือนอนหลับหรือกินอาหารปกติร่างกายก็ลดปริมาณคีโตนลงแต่ร่างกายก็ผลิตกลูโคสเลปตินอินซูลินมาตอบสนองตามการทำงานปกติแต่สิ่งที่ได้ผลก็คือว่าไมโตคอนเดรียทำงานปกติแล้วเซลล์ที่ สูญเสียไปในระหว่างที่ทำคีโตก็กลับมาเจริญเติบโตนะครับความหมายของการวิจัยนี้ก็จะบ่งบอกว่าเวลาที่คุณทำคีโตแล้วก็สวิชมากินปกติแล้ววันไหนคุณรู้สึกอ้วนคุณกลับมากินคีโตหรือ ไอ เอฟ ใหม่นะครับนักวิจัยกลุ่มนี้บอกว่าดีต่อร่างกายเพราะการที่ร่างกายเปลี่ยนจากกลูโคสเป็นคีโตนและคีโตนเป็นกลูโคสสลับไปสลับมาร่างกายทนทานต่อภาวะเคร่งเคร่งเครียดได้ดีในขณะเดียวกันพอร่างกายมีภาวะเคร่งเครียดมีการสึกหรอก็ซ่อมแซมด้วยวิธีการทานอาหารปกติเขาพบว่าวิธีนี้เนี่ยน่าจะเป็นวิธีการหนึ่งที่จะช่วยยืดอายุของเซลล์ต่างๆในร่างกายได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวแปรหนึ่งที่เป็นการตอบคำถามว่าการทำคีโตแล้วหยุดได้ไหมนะครับงานวิจัยนี้ก็ตอบว่าน่าจะหยุดได้เพียงแต่ว่างานวิจัยนี้มีข้อจำกัดตรงในส่วนของการวิจัยนั้นอยู่ในสัตว์ทดลองแล้วก็งานวิจัยส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่อ่านมาเนี่ยไม่สามารถจะต่อยอดมาในมนุษย์ได้แน่นอนเพราะว่าเป็นการศึกษาที่ต้องตัดชิ้นเนื้อต่างๆมาศึกษานะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของการศึกษาวิจัยในสัตว์ทดลองแต่ว่าก็ต้องยอมรับข้อจำกัดที่เกิดขึ้นว่ามันอาจจะไม่สามารถจะถ่ายทอดมาทำวิจัยในคนได้ในที่สุดในบางกระบวนการวิจัยนะครับว่าเวลาที่คุณทำคีโตแล้วเนี่ยควบคู่กับการออกกำลังกายหนักเนี่ยอาจจะไม่สอดคล้องกันนะครับและคุณทำคีโตคุณสามารถจะหยุดไปกินปกติได้ไม่ต้องกังวลเพราะชีวิตไม่ได้อยู่กับเรื่องอาหารหรือน้ำหนักอย่างเดียวชีวิตยังมีครอบครัวยังมีพ่อแม่พี่น้องยังมีเพื่อนที่เราจะต้องไปทานอาหารด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้น้ำหนักมากน้ำตาลในเลือดปกตินะครับไม่มีความจำเป็นที่จะต้องผูกติดไปกับคีโตหรือว่า carnivorous diet ในระยะยาวๆนะครับขอให้คุณระลึกไว้ว่าสุขภาพเนี่ยอยู่ที่ความสุขด้วยอยู่ที่สุขภาพร่างกายด้วยไม่ได้อยู่ที่น้ำหนักที่ลดอย่างเดียวนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ